กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดี FC ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เข้าสู่ช่องสาวบัวไล มาบ้านพ่อเขามี เฮามาบุกป่า จักป่าพี่ช้างและบ้าน เห็นแต่หมากโมเน่า โอ้ย กะเดียวย่านนั่นกกไม้นั่นนะหัว
ยังคือดินแห้งคือเดียวนี่
ยังคือเน่าหลายแท้นี่
มันไฮ่นาน่ะแห้งคือเดียวนี่ กะกันน้องมองแห้งตลอด ตาย
เพิ่นต้องบ่เที่ยวเนาะ
พี่น้อง เก็บหมากโม บ่แม่นของเจ้าบ่อันนี้นะ เออ บัดหน่วยใหญ่พัดเน่า หมากโมยามนา เขาเจ้าบ่ได้ยากหดยากหยัง อันนี้เขาเจ้าปลูกหมากโมยามแล้งพี่น้องเอ้ย เอ้ย ยามฝนยามนา เขาเจ้ามาเอาจักเทื่ออะไรนี่นะ หน่วยใหญ่พัดอันเน่า บุกสวนหมากโมพี่น้องเอ้ย ปลูกแต่เดือนใดเกาะ ไปตายิงปล่อยงัวเขาเนาะ อิหยัง
หมูนาง
เขาเจ้ามาเอาจักเทื่ออะไร
ปิดไปขายก็ไปเลาะขายให้กะสองรถ แล้วก็จะมาเมื่อวานนี่ก็เก็บลงที่ไหน
เขาเจ้ามาเลือกเอานะ
โอ้
ปล่อยงัวเขามันก็คักแล้วแหละเนาะนี่
แตงโม ของบัวมาเอาอยู่สวนสิ บ่ว่าง ดำนา
พี่น้องเอ้ย อันนี้มันบ่ทันได้พอปิดเท่าใดดอก มันนั่น นี่พี่น้อง หน่วยนี่งามอีหลี ก็สิเอารถไถแล้วบ่มาแก่เอา รถไถแก่เอาบ่ได้
มีเวลาไปส่งบอกแล้วลูก
เออ มาเอา มาเอา มาเอามื้อนี้นั่นแหละ มาเขา มาเฮือนรถเขาติดอยู่นี่นะ รถเขาบ่ได้มานี่ มาหน้าเทิงสิเด้อ
หลายอีหลีเลยพี่น้อง หน่วยนี้หน่วยบักใหญ่ พี่ หน่วยนี้แฮงใหญ่ต้อง บ่ ป้าด ลูกมันบ่นี่นะ โห กองลอกลอนอยู่พุ้น โพดโพพี่น้อง เขาจะปลูกบักหลายนี่
คันบ่ได้นะ ข้อยสิเอามากินเด้อว่ะ สิเอามาขายให้ คันบ่ได้ขายสิเอามากิน
ได้ขาย คันมีคนนั่น คันครบคนนะ ได้ขายมื้อนั้นนะ
คราวเดียวบ่
ไปลงขี้หูดแล้วก็ไปทางหิน มันโง่ไปเดินพองไผ่ชาวบ้านกันจนจะเต็มรถไถกันเบิด บ่ายก็มาเฮือน คันครบคนนะได้ขาย
หน่วยใหญ่ เออ หรือว่าผสมกันนี่ เจ้าขาย
เลือกไปซะก่อนนะ มันมีแต่หน่วย 5 กับหน่วย 10 สองรุ่น มีแต่ 5,000
เดี๋ยวไปเก็บบักโมก่อนพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มาขนหมากโมมื้อนี้ อยู่เฮือนทะเม
บ่มีหมากคนหมากโม
มาเอาหมากโมมากิน
กินแหน่ขายนำ ไผอยากซื้อกะ ให้แบกได้หลาย ได้หลายว่าซะ หมากโมพี่น้อง หมากโมคนละสวน กับหม่องอันเจ้าบ่ได้ถ่าย สวนนั่นน่ะอยู่อัน อยู่ผากู อันนี้มา ฮ้อนแดดพี่น้อง เฮามาขนมากิน ไผสิซื้ออีกล่ะ ขายนะพี่น้องเนี่ย โพดโพ แบ่งลัดถุง แบกลัดถุงลัดถากันไปพี่น้องเอ้ย อันนั้นเขาเจ้าสิเก็บใส่รถไถ อันนี้เขาเจ้าสิถิ่ม เขาเจ้าก็ยังบ่เอา เพราะว่ามันทางไปพุ้น ก็เพื่อสินั่น เพื่อสิเบิด พี่น้อง แกะหมากโมก่อนพี่น้องเอ้ย คนที่ขนหมากโมพี่น้องเอ้ย หลานของพ่อมี จักหน่วยอะฮัม โอ้ย เก่งแท้ๆ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ หมวกก็บ่ใส่ บ่สนหยังอีก <laughs> เก่งขนาดพี่น้องเอ้ย คนดุ คนขยัน ตอนนี้กำลังเลือก
หามาบ่มีเวลา
เลือกหน่วยใหญ่หน่วยน้อยวันนี้นะ
เลือกอันใหญ่ๆ เด้อ เพราะว่าแม่มี่น่ะมักของมักหน่วยใหญ่เด้อ มักหน่วยใหญ่ หน่วยน้อยๆ แม่บ่มัก
เป็นแม่ค้ามือหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย นะ พอได้ใช้ บางเทื่อฝนตกผัด เฮาบ่ได้ใช้ซ้ำ
เขาได้ปีละแสนบาท
โอ้ย
ได้อยู่
มันคือกับเจ้าปลูกหมากโมนี่แหละ เขาเจ้าปลูกได้ผู้ละ 40-50 ล้าน ผู้เจ้าได้จักล้านนั่นแหละ พระไพบุญมัน
มันน้ำมันแพง
เขาจะคัดออกพี่น้อง หน่วยน้อยหน่วยใหญ่
คือปี 2-3 ปีขึ้นหลังน่ะ เออ ได้อีหลี แสนปลาย
เอาใหญ่สุดออกก่อน
เออ
หมากโมนะ คันฝนบ่เฮ็ดนั่น โอ้ย ข่อยบ่ได้ลุกเลย
หน่วยใหญ่หน่วยน้อย หน่วยห้ามอันนี้
ปั่นข้าวก็ฝนลุก ขาว ฝนตกก็ลุกคือกัน
แม่น ฝนตกน่ะเปลืองน้ำมันคือหยังนี่ได้
เบิ่งหน่วยนี่ไปใส่ตู้เย็นเลยก่อน
พากันมาเลือก คิดว่าสิมาแต่เช้าแล้วก็พาเอาเมือได้ เพื่อเก็บเนาะ เพื่อเก็บเพื่อเลือก
คั่นเอาแยงคั่น เอามาเบิดแล้วไปเก็บผัก ได้หลาย
มีใส่ผักนะ
มันก็บ่เถิง
เออ กกมันใหญ่ดิ มันบ่มีเบี้ยอันบ่
แล้วก็ไปรอที่จะผู้จัก
บ่มีเบี้ยอันบ่
เขาบอกข่อยนี่บ่ ข่อยลงคลิปเจ้าจะไปนำหาไส
โอ้ย มันสิออกแต่นอกฮั้วเขา มันก็สิลงที่
ว้าย บ่เห็นบอกเขามาหาเห็ด ข่อยลงคลิป
พี่น้อง ฮ้องจนสิเป็นบ้าเป็นลม
นี่เด้นี่
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
นี่ เขาเจ้าอยากสับหวายเทื่อหน้าแล้วมาสู่นี่
โอ้ย
บ่หลับมันไผได้ไผ
พ่อมีแม่มี อันนี้นั่นเป็นแม่ของพ่อมี
หวายมันอยู่ในไส
ยายเฒ่า
แถวนี้แหละ
โอ้ มันบ่ได้คือตะกี้เด้ออีพ่อ
รู้จักป่าจะได้
คู่มื้อนี้นั่น
จักป่าจะได้
เบิ่งโท ที่ช่างที่เขาก็ขุด มันบ่ได้หลายคือตะกี้เด้
ป้า หลานเจ้านั่น มันอันนั้นกิน
เฮ็ดสิมีเงินจ่ายแล้วบาดนี้ เลือกแล้ว เลือกแล้ว อ้า บ่มีเงินจ่าย เพราะว่า
มีเงินจ่ายก็บ่มีไผขาย ของบ่ได้ มันมาซื้อบักโม มาเอาบักโมมากิน
คนขยองมาบ้าติซื้อ
<laughs>
มาบักโมได้กว่าว่ะ
มา
ถามว่ารถใหญ่หรือรถน้อย รถใหญ่มันก็ได้
มาเพราะว่าคนละสวนหรือบ่
มาว่าคนละแนวเด้อ
คนละ
นั่น ได้ซื้อเอาเด้อ
ได้ซื้อได้บ่ มาพอได้ซื้อ
เมื่อบาทเพื่อมาน้อยแท้ เพราะว่าเอามาขายดีกว่า เพราะว่า
หยัง โอเค พี่น้อง สิได้ไปเลือกหมากโมเด้อ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ค่ะ หมากโมมื้อหนึ่งแม่มีชวนเป็นๆ แบบค่ะ สิกล้าขายอยู่บ่ล่ะมึง โอเค ฟันอะ ไปเลย คัดหมากโมก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงมาทุกคนทุกคน สบายดี